อันนี้พามาบรรยากาศด้านนอกนะคะ นะเพราะร้านชื่อว่าถากูล Terrace ก็คือมี terrace ด้านนอก terrace ด้านนอกแน่นอนนะคะท่านผู้ชมสำหรับคนที่ออกมานั่งตากอากาศ ซึ่งตอนนี้ก็เย็นขึ้นนิดนึงแต่ก็ยังอบอ้าวนะ แล้วก็มีแบบ ออกมาสูบบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศ terrace ข้างนอกนะท่านผู้ชมดูสิ มันมีต้นไม้ห้อยๆลงมาอย่างงี้นะก็คือต้นไม้จริงนะ นั่นเห็นไหม ต้นไม้แล้วก็มีแบบ ที่นั่งอะไรอย่างเงี้ยคนก็มานั่งคุยกันเสียงดังได้สูบบุหรี่นะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็น terrace ก็คือมองเห็นด้านล่างนะท่านผู้ชมดู อันนั้นถนนด้านล่าง นะคะ อยู่ในซอยนู่นท่านผู้ชมเห็นร้านที่มีหลังคาเหลี่ยมๆสามเหลี่ยมอยู่ไกลๆตรงนู้นไหมฮะอันนั้นก็เป็นร้านกาแฟที่อยู่บน rooftop เหมือนกัน rooftop ซึ่งเคยไปมาแล้วรีวิวแล้วนะวันนี้เรามาอีกร้านหนึ่งนะท่านผู้ชมดู นี่อากาศในช่วงที่กำลังจะเข้าหน้าหนาวนะมลพิษเยอะนิดนึงนะคะ นะฝุ่นอะไรมันอากาศมันไม่โล่งมากแต่ก็ถือว่าโอเคอากาศก็เลยร้อนร้อนน้อยลงนะ มีบรรยากาศด้านนอกนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูบรรยากาศด้านใน มีต้นมะลิด้วย นี่ดอกมะลิ ต้นมะลินะคะ ดูบรรยากาศด้านในกันนะ ปึ๊บ นี่นะตั้งแต่ประตูทางเข้าเลยท่านผู้ชม เนี่ยเห็นไหมถ้าใครสนใจก็คือเขาก็มีถ้วยกาแฟของร้าน ถากูลเทอเรสขายด้วยนะ ถากูลคนไทยจะรู้จักนะถ้าเกิดรู้จักนักคิดนักเขียนสำคัญของเอเชียใต้นะ คุณระพินนาถ ฐากูรนะคะนี่ก็คือเอามาทำเป็นแก้วเป็นชื่อร้านนะ อันนี้อะไรรู้เปล่า อันนี้คือที่ใส่ยากันยุงเดี๋ยวพอเข้าหน้าหนาวปุ๊บเนี่ยช่วง outdoor เนี่ยยุงจะเยอะนะฮะก็จะเอาตรงนี้นะไปกันยุง อันนี้ก็แบบอย่างอื่นทั่วไป นี่อันนี้สวยดีนะคะนี่ประดับร้าน แน่นอนร้านนี้ก็จะต้องมีนาฬิกาเก่าๆนะ ช่วยกันประดับร้านท่านผู้ชมดูสิ ตะเกียงอันนั้นนะประดับแล้วก็มีตะเกียงซึ่งเป็นตะเกียงไฟฟ้าแหละก็กระพริบกระพริบทำให้ความรู้สึกว่าคล้ายเป็นตะเกียงเจ้าพายุจริงๆนะ นี่บรรยากาศในร้านนะท่านผู้ชม เดี๋ยวให้ดูรอบๆนะ ไม่ใหญ่มากนะเล็กๆแล้วก็มีบาร์เครื่องดื่มอยู่ตรงนี้ เนี่ยค่ะแล้วตรงนั้นก็เป็นด้านนอก แล้วก็มี กระจกตรงนี้แต่ตรงนี้ออกไปไม่ได้นะ ท่านผู้ชมดูนะเห็นไหม ก็คือมีที่ตรงนั้นนะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งของตู้วางหนังสือก็มีที่แล้วก็ตรงนี้นะ ที่ไม่เยอะแล้วเขาก็วางเก้าอี้แน่นมากคือเก้าอี้นะติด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 กันเลยแทบจะไม่มีที่ว่างเลยนะคะ แล้วที่เก๋ก็คือว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเวลามันมืดสนิทแล้วมันจะสวยนะผู้ชมดู หลังคามีแบบเป็นแบบไฟแบบเหมือนท้องฟ้าด้วยอะค่ะ สวยงามเห็นไหมแล้วก็ถ้าสมมติใครอยากอ่านหนังสือจริงๆแต่บรรยากาศมันไม่เงียบมากนะมันมีเปิดเพลงด้วยก็ สามารถไปหยิบหนังสือจากตู้นั้นมาอ่านได้นะคะ ระหว่างที่รอเมนูที่เราสั่งไปแล้ว เดี๋ยวจะเปิดเมนูให้ดูนะ เนี่ยค่ะ เมนูนะคะ หากอเทเรส นะ ดูเมนูกันว่ามีอะไรบ้าง นะฮะ มีตั้งแต่เป็นพวกกาแฟนะคะขนมต่างๆพูดถึงนะราคาไม่แรงมาก
เป็นร้านที่ไม่มีของท้องถิ่นด้วย
ราคาค่อนข้างโอเคแล้วก็ขนมแบบเป็นขนมฝรั่งไอศครีมฟรัปเป้ปั่นๆต่างๆนะฝั่งนี้ก็จะมีแบบใครอยากลองก็จะมีขนมท้องถิ่นด้วยนะคะอย่างเช่นอันนี้กุหลาบจำนะอินเดียมีหมดนะคะเนปาลอะไรก็มีนะสิ่งนี้นะ แล้วก็อันนี้ ชูจาพาวว่านะครับไม่รู้คืออะไรนะอันนี้ก็มีนะ อันนี้ก็เป็นของท้องถิ่นเหมือนกันมิสตี้ดอยนะมิสตี้แปลว่าหวานดอยแปลว่าโยเกิร์ตก็คือโยเกิร์ตหวานนะ แต่ว่ามันเสิร์ฟในถ้วยแบบนี้ก็ดูเหมือนเครื่องดื่มนะแต่ก็ไม่ได้สั่งนะเพราะว่า วันนี้อยากจะมานั่งชิลๆเฉยๆนะท่านผู้ชม อ่ะแล้วเดี๋ยวจะดูเมนูอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้ก็จะเน้นไปทางเครื่องดื่มนะ เห็นไหม กาแฟประเภทต่างๆนะคะให้ท่านผู้ชมดูราคาจริงๆโอเคเลยนะ ไม่ได้สูงจนเกินไปอาจจะเป็นเหตุผลว่าถึงร้านเล็กแต่ก็มีคนนิยมมากินเพราะราคาไม่สูงมากนะมานั่งคุยกันไปสั่งกาแฟสักแก้วสองแก้วก็ไม่ได้ราคาแพงมากนะคะ ไม่อยากทานกาแฟก็มีพวกนี้นะผลไม้คั้นสดนะคะผลไม้ชงเป็นม็อกเทลมาการิต้านะคะแล้วก็เครื่องดื่มเย็นต่างๆนะ ราคาอยู่ใน range ที่ถือว่าโอเคไม่แพง นะคะ อันนี้ก็เมนูก็พับเก็บไปได้อย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะเมนู เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราเครื่องดื่มที่เราสั่งไปเป็นยังไงนะรสชาติดีหรือเปล่าคะ ระหว่างนี้ก็ดูบรรยากาศไปก่อน อยู่ไปดิ นี่บรรยากาศโดยรอบร้านนะแค่นี้เองร้านเล็กๆนะคะ อยู่บนตึกบนยอดตึกนะถึงชื่อว่า Terrace ชั้นสูงที่สุดนะชั้น11ขึ้นตึกมาตะกี้นะคะ เอ็ม โอ้ยเครื่องดื่มมาแล้วมาแววมาแวว thank you
ไปรีวิวก่อนแล้วถ่ายรูปให้เขาด้วยนะ
อันนี้นะคะเป็นเครื่องดื่มนะ อันนึงก็คือเดี๋ยวจะชี้ดูว่าเราสั่งอะไรนะท่านผู้ชม ดูว่าหน้าตาเหมือนที่สั่งไหมนะ อันแรกก็คือ จานจิล่านะคะก็คืออันนี้นะคะราคา200 ตากาก็ประมาณ70 บาทนะ มันก็คือฝั่งนี้ฝั่งซ้ายนะท่านผู้ชมที่หลอดสีฟ้านะ ในรูปเป็นสีเขียวๆแต่ว่า พอของจริงมาสีออกน้ำตาลน้ำตาลนะ ไม่แน่ใจว่าเพราะว่าแสงด้วยหรือเปล่านะคะ ส่วนอีกอันนึงที่สั่งก็คืออันนี้นะคะ อันนี้ นี่นะคะแก้วนี้นะ ชื่อว่า Star Sunrise 410 ตากาก็ประมาณสัก250 บาทนะ นะคะ เป็นสิ่งนี้หลอดสีชมพู หน้าตาดูดีแก้วอ่ะไม่เหมือนแต่ว่าอันนี้สีใกล้เคียงนะคะ อันนี้น่าจะเป็นแบบพวก เครื่องดื่มผสมแบบสมุนไพรท้องถิ่นน่ะแต่อันนี้ถามเขาแล้วก็คือข้างล่างเป็น น้ำสตรอเบอรี่นะส่วนข้างบนเป็นน้ำส้มสดนะ แล้วก็คนขายบอกว่าพนักงานบอกว่าอันนี้ขายดีรสชาติอร่อยก็เลยสั่งมา เดี๋ยวลองชิมดูว่าเป็นยังไงนะ เดี๋ยวชิมให้ท่านผู้ชมดูนะ เดี๋ยวลองแก้วนี้ก่อนนะ อันนี้ชื่อ Star Sunrise ลองเครื่องดื่มสมุนไพรอุ๊ย <laughs> ยังไงดี เครื่องดื่มสมุน อันนี้ เหมือนน้ำแบบ น้ำสมุนไพรที่แบบใส่เกลือใส่แบบเหมือนมีแบบปรุงรสเป็นพริกเกลืออะไรอย่างนั้นนะเหมือนน้ำพริกเกลือจิ้มแบบพวกผลไม้บ้านเราอะ ส่วนอันนี้จริงๆก็โอเคแต่ว่าน้ำส้มอะโอเคน้ำส้มคั้นสดแต่ว่าข้างล่างอะ น้ำสตรอเบอรี่ที่ใส่ไม่ถึงครึ่งนึงอะมันเป็นไซรัปเป็นน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่อะหวานเจี๊ยบเลยขึ้นสมองเลย มันเวลาดูดท่านผู้ชมอาจจะต้องคนๆก่อนนิดนึงนะ ถือว่าโอเคอันนี้ใช้ได้ แต่ว่าสตรอเบอรี่ค่อนข้างหวาน อันนี้ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่มันเหมือนไม่ใช่เครื่องดื่มอ่ะมันเหมือนแบบ น้ำสมุนไพรน้ำแบบ ใส่แบบพวกเครื่องปรุงอาหารนะคะ ลองชิมดู
เหมือนยา
<laughs> ท่านผู้ชมอันนี้เป็นภาพระพินนาถฐากูรนะคะ ที่ประดับอยู่ในร้านนะ มันร้านฐากูรเทเรสก็คือร้านที่สร้างขึ้นมา เพื่อเกี่ยวกับพระพินนาถฐากูรนั่นเองนะคะ อันนี้มีรูปตรงนี้อยู่กลางร้านใหญ่มากนะท่านผู้ชม จริงๆฝั่งนู้นถ้าเกิดมองไปก็จะมีรูประพินนาถฐากูรอีกนะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็มีนะคะ ตู้หนังสือนั้นน่าจะเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับพระพินนาถฐากูรทั้งหมดนะท่านผู้ชม อาจจะมาเก็บไว้ตรงนี้สำหรับใครที่สนใจอ่านอะไรเงี้ย แต่รูปเนี้ยเห็นชัดที่สุดนะท่านผู้ชมน่าจะเคยเห็นในอินเทอร์เน็ตนะคะ รูปเนี้ย เป็นกวีชื่อดังของทางเอเชียใต้นะหลายประเทศก็ นับถือเขานะเป็นกวีเป็นนักปราชญ์นักปรัชญาอะไรพวกนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ชื่อว่าหนังสือตรงนี้ ขออภัยเพราะอ่านภาษาเบงกาลี ออกน้อยมากนะส่วนใหญ่อ่านไม่ค่อยออกเนี่ยน่าจะเป็นผลงานของระพินนาถฐากูรทั้งหมดนะ ถ้าให้เดานะ เนี่ยแต่ว่าวางเก้าอี้แบบ ติดตู้อย่างนี้เลยมันก็หยิบยากนิดนึงนะ ลองมาดูฝั่งนี้ดิ น่าจะใช่เนี่ยผลงานระพินนาถฐากูรเห็นไหม เนี่ย เขาทำเป็นเพลงก็มี อันนี้ก็อาจจะน่าเป็นอัตชีวประวัตินะ เนี่ยเห็นไหม เออใช่ใช่คือเขาก็เป็นร้านกาแฟที่มีธีมแหละ นี่ไงเห็นไหม ถากูลเนี่ยอ่านเขียนว่าถากรแต่ว่าคืออ่านว่าถากูลภาษาไทยเขาอ่านแบบนั้นนะฮะ เนี่ยเห็นไหม คือก็เป็นร้านแบบ ร้านกาแฟที่มีธีม ระพินนาถฐากูรนั่นเอง ถ้าเกิดใครชอบหรือว่าเป็นแฟนประจำของระพินนาถนี่ก็จะชอบนะ ให้ดูอีกทีหนึ่งตอนนี้ คนไม่มีละ เป็นอย่างนี้นี่เองก็มีความน่าสนใจนะคือไม่ใช่ขายกาแฟเครื่องดื่มอย่างเดียวอะขนมอย่างเดียวอะ ก็คือมีธีมด้วยนะคะก็น่าสนใจดี แต่ท่านผู้ชมนะร้านเนี่ยถึงจะแต่งมืดๆนะคะ แต่ทุกที่นั่งเนี่ยก็จะมีไฟเพดานส่องลงมาอย่างเงี้ยค่ะ ท่านผู้ชมดูสิส่องลงมาทำให้โต๊ะที่นั่งเนี่ยสว่างพอที่จะอ่านหนังสือที่จะหยิบหนังสือตรงชั้นตรงนั้นนะคะ มาอ่านได้เนี่ยท่านผู้ชมลองดูเนี่ยอย่างเล่มนี้เห็นไหม เนี่ยเปิดอ่านปุ๊บไฟส่องพอดีเลยค่ะ ตัวหนังสืออะไรเห็นชัดเจนไฟสีเหลืองถนอมสายตาด้วยอ่านแล้วเห็นชัด นะ เนี่ยคือสำหรับทำไว้เป็นร้านกาแฟที่สามารถมานั่งอ่านหนังสือได้จริงๆเพียงแต่ว่าไอการเปิดเพลง แบบ เป็น background music เนี่ยมันก็รบกวนการอ่านหนังสือได้เหมือนกันนะสำหรับคนที่อ่านหนังสือนะ เลยไม่แน่ใจว่าแบบสำหรับให้คนมาอ่านหนังสือ จริงหรือเปล่าเพราะว่าไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่หนังสือก็พูดถึงว่าเยอะ แต่ว่าก็แค่หนึ่งตู้ตรงนี้นะ พูดถึงหนังสือเกี่ยวกับพระพินนาถฐากูรเนี่ยน่าจะต้องมีเยอะกว่านี้มากนะคะ อันนี้อาจจะเป็นแค่ sample ไปเก็บก่อน หนังสือ หยิบเล่มไหนขึ้นมาอ่าน ให้ดูหนังสือเกี่ยวกับระพินนาถนะคะเผื่อมีแฟนระพินนาถเข้ามาดู จะได้รู้ว่าหนังสือที่ เขาเขียนเองหรือคนเขียนกับเขาเนี่ยก็เยอะพอสมควรเลย น่าดูสิ หน้านี้ก็น่าสนใจ ฐากูร Before ฐากูร Screenplay อันนี้ก็ดูน่าสนใจ สำนักพิมพ์ออกฟอร์ดนะคะท่านผู้ชมก็เป็นสำนักพิมพ์ใหญ่เหมือนกัน เห็นหนังสือแล้วแบบ มีความขยาดนิดนึง เพราะเป็นคนที่แบบ ไม่มีสมาธิมากพอในการอ่านหนังสือนะ เห็นหนังสือเล่มโตๆแล้วคือขยาด <laughs> นึกถึงตอนเรียนแล้วก็เครียดนะคะ กว่าจะอ่านหนังสือจบแต่ละเล่มเนี่ยโอ้โห แทบจะร้องไห้ ดีมากที่สมัยนี้มันมีภาพ ให้ดูมีวิดีโอให้ดูฟังอย่างเดียวดูอย่างเดียวนะ ไม่ต้องแบบใช้สมองในการอ่านนะไม่รู้ดีหรือไม่ดีนะแต่ตอนนี้แบบ <laughs> ให้อ่านหนังสือเยอะๆนี่ไม่ไหวแล้วนะคะ นี่ค่ะ ลากันไปด้วยภาพเพดานท้องฟ้าจำลอง สวยๆนะ สำหรับคาเฟ่อีกแห่งหนึ่งที่เป็นที่นิยมแล้วก็อยู่บนยอดตึกนะคะอยู่ในย่านบานานี่เป็นย่านที่คนนิยมมาเดินกินข้าวซื้อของนะอีกย่านหนึ่งนะคะไว้เจอกันใหม่ episode หน้า นะคะ ลาไปอีกแล้วสำหรับ episode ร้านกาแฟค่ะสวัสดีค่ะ